เตรียมรับมือมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ เหนืออีสานอุณหภูมิลด 4-6 องศาเซลเซียส เหนือหนาวเย็นกว่าอีสาน ส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก อุณหภูมิลด 2-4 องศาเซลเซียส สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ ก็ขอสวัสดีแฟนเพจทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทุกๆท่านด้วยนะครับผม สวัสดีในเช้าวันพุธที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ในระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ฝนเป็นยังไงกันบ้างในแต่ละพื้นที่ เหนืออีสานกลางตะวันออกนะครับ และบริเวณภาคใต้ มีฝนตกกันไหมนะครับ ฝนตกมากมายขนาดไหนนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับ ส่วนในพื้นที่ไหนนะครับ ที่ยังไม่มีฝนตก ก็ขอให้เตรียมตัวเอาไว้นะครับ ในบริเวณประเทศไทยตอนบนเราอาจจะมีข่าวดีนะครับว่าอาจจะมีฝนเข้ามาอีกนะครับ ในอีกไม่ช้านี้นะครับ ส่วนในเรื่องฝนเดี๋ยวเราจะไปดูกันในลำดับถัดไปนะครับ มีข่าวดีแน่นอนนะครับผม ในวันนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์อากาศหนาวบริเวณประเทศไทยตอนบน พยากรณ์ฝนบริเวณประเทศไทยตอนบน และพยากรณ์ฝนบริเวณภาคใต้นะครับ โดยเทียบเคียงโมเดล GFS Windy โดยเทียบเคียงโมเดล GFS Windy.com กันนะครับผม โดยจะเริ่มจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกันก่อนนะครับ ในระลอกใหม่กันนะครับผม โดยในวันนี้นะครับ 10 กุมภาพันธ์ 2564 เราจะเห็นได้ว่าบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ 1014 พาแตะบริเวณภาคเหนือตอนบนบางพื้นที่เหนือตอนกลางเหนือตอนล่าง อีสานตอนบนบางพื้นที่อีสานตอนกลางอีสานตอนล่าง จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นเกิดขึ้นได้นะครับ ในช่วงเช้าของวันนี้ ส่วนอากาศเย็นถึงหนาวนะครับ เราจะเน้นที่บริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ 1016 นะครับพาแตะบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบน โดยเราจะเห็นได้ว่านะครับในช่วงเช้าของวันนี้ บริเวณจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อุณหภูมิ 14 องศาเซลเซียส เชียงราย 12 องศาเซลเซียสนะครับ เมื่อเทียบกับนะครับบริเวณภาคอีสานตอนบนของเรานะครับ บริเวณจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ อุณหภูมิจะต่ำกว่าบริเวณภาคอีสานของเรานะครับ บริเวณภาคอีสานของเราอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 22 องศาเซลเซียสนะครับ ที่อุดรธานี มุกดาหาร 23 องศาเซลเซียส สกลนคร 22 องศาเซลเซียสนะครับผม ส่วนในช่วงกลางวันนะครับก็จะมีแดดจัดนะครับในวันนี้และในบางพื้นที่ก็ยังจะมีเมฆมากอยู่นะครับและอาจจะมีฝนหลงเหลือประปรายกันอยู่นะครับในบางพื้นที่บริเวณประเทศไทยตอนบนแต่ฝนมีปริมาณน้อยมากนะครับประมาณ 5-10% นะครับ ส่วนในช่วงเย็นของวันนี้นะครับ 10 กุมภาพันธ์ 2564 เราจะยังเห็นได้ว่าบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ 1014 นะครับพาแตะบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนนะครับจะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงเย็นของวันนี้ โดยเราจะเห็นได้ว่านะครับเย็นของวันนี้อุณหภูมิที่บริเวณภาคเหนือตอนบน อยู่ที่ 15 องศาเซลเซียสนะครับบริเวณจังหวัดเชียงราย ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับ บริเวณวานรนิวาสนะครับ 23 องศาเซลเซียส อุดรธานี 22 องศาเซลเซียสนะครับยังสูงกว่าบริเวณภาคเหนือนะครับ ยิ่งดึกอากาศก็จะยิ่งเย็นลงนะครับผมจนถึงรุ่งเช้าวันพรุ่งนี้ 11 กุมภาพันธ์ 2564 เราจะเห็นได้ว่าบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ 1014 พาดแตะบริเวณภาคเหนือตอนบนบางพื้นที่เหนือตอนกลางเหนือตอนล่างอีสานตอนบนบางพื้นที่อีสานตอนกลางและอีสานตอนล่างจะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ ส่วนอากาศเย็นถึงหนาวนะครับจะเน้นบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนนะครับ โดยในวันพรุ่งนี้นะครับบริเวณภาคเหนือตอนบน ก็จะหนาวเย็นกว่าบริเวณภาคอีสานตอนบนเช่นเคยนะครับเราจะมาเช็คอุณหภูมินะครับที่บริเวณจังหวัดเชียงราย 13 องศาเซลเซียสนะครับพะเยา 22 องศาเซลเซียสน่าน 24 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนบริเวณภาคอีสานของเรานะครับอุดรธานี 24 องศาเซลเซียส สกลนคร 24 องศาเซลเซียสนะครับประมาณนี้นะครับผม ส่วนในช่วงกลางวันนะครับก็จะมีแดดจัด และ ในช่วงเช้านะครับในระยะนี้ก็จะมีหมอกและหมอกลงหนาจัดนะครับเกิดขึ้นก็ขอให้ระมัดระวังนะครับในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาไว้ด้วยนะครับในผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะครับเพราะทัศนวิสัยในการมองเห็นจะค่อนข้างต่ำนะครับในช่วงนี้ส่วนในช่วงเย็นของที่ 11 นะครับเราจะเห็นได้ว่าบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ 1014 พาดแตะบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนจะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงเย็นของวันนี้ ยิ่งดึกอากาศก็จะยิ่งเย็นลงนะครับ ส่วนในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ 12 กุมภาพันธ์ 2564 เราจะเห็นได้ว่าบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ 1014 นะครับพาแตะบริเวณภาคเหนือตอนบนเหนือตอนกลางเหนือตอนล่างอีสานตอนกลางอีสานตอนล่างจะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงเช้าวันที่ 12 ส่วนเย็นถึงหนาวนะครับจะเน้นที่บริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ 1016 พาแตะบริเวณภาคอีสานตอนบน ส่วนบริเวณภาคเหนือตอนบนนะครับยังมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากอินเดียเนปาลปากีสถานศรีลังกาที่พัดเข้ามาเสริมแรงอากาศหนาวเย็นอีกรอกหนึ่งนะครับก็จะทำให้บริเวณจังหวัดเชียงรายอุณหภูมิต่ำนะครับประมาณ 23 องศาเซลเซียส ยังหนาวเย็นกว่าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับคืออุดรธานี 25 องศาเซลเซียสเลย 26 องศาเซลเซียสนะครับในช่วงเช้าของวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับผม ส่วนในช่วงกลางวันนะครับก็จะมีแดดจัดในหลายพื้นที่ในช่วงเย็นเราก็จะเห็นบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ 1014 พาแตะบริเวณภาคอีสานตอนบนนะครับและภาคเหนือตอนบนบางพื้นที่จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นเกิดขึ้นได้ในช่วงเย็นของวันที่ 12 นะครับยิ่งดึกอากาศก็จะยิ่งเย็นลง ส่วนในช่วงเช้าของวันที่ 13 นะครับเราจะเห็นได้ว่า บริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ไอโซบาร์ที่ 1014 นะครับ พาแตะบริเวณภาคเหนือตอนบนเหนือตอนกลางเหนือตอนล่างอีสานตอนบนอีสานตอนกลางอีสานตอนล่างจะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงเช้าของวันที่ 13และเย็นถึงหนาวหนาวถึงหนาวจัดจะเน้นที่บริเวณยอดดอยยอดภูของภาคอีสานนะครับโดยเฉพาะภาคอีสานตอนบนและภาคเหนือตอนบน โดยอุณหภูมิ เฉลี่ยนะครับจะใกล้เคียงกันนะครับในช่วงวันที่ 13 โดยจังหวัดเชียงรายอุณหภูมิประมาณ 16 องศาเชียงใหม่ 18 องศานะครับปัว 17 องศางาว 19 องศา ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอุดรธานี 19 องศาเลย 19 องศาสกลนคร 16 องศานะครับ กาฬสินธุ์ 19 องศาเช่นกันนะครับผมในวันที่ 13 ส่วนในช่วงกลางวันนะครับก็จะมีแดดจัดในช่วงเย็นของวันที่ 13 นะครับเราจะเห็นได้ว่าบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ 1014 นะครับก็จะพาดแตะบริเวณภาคเหนือตอนบนและอีสานตอนบนนะครับจะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นเกิดขึ้นได้ในช่วงเย็นของวันที่ 13 นะครับ ส่วนในช่วงเช้าของวันที่ 14 นะครับ เราจะเห็นได้ว่าบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ 1014 นะครับพาดแตะบริเวณภาคเหนือตอนบนเหนือตอนกลางเหนือตอนล่าง อีสานตอนบนอีสานตอนกลางอีสานตอนล่าง รวมถึงภาคตะวันออกนะครับ จะทำให้บริเวณดังกล่าว มีอากาศเย็นเกิดขึ้นได้นะครับ ในช่วงเช้าของวันที่ 14 ส่วนในช่วงกลางวันก็จะมีแดดจัดนะครับ ในช่วงเย็นของวันที่ 14 เราจะเห็นได้ว่าบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ 1014 ก็จะถอยขึ้นไปแล้วนะครับ บริเวณประเทศลาวประเทศเวียดนามนะครับ บริเวณนี้ ส่วนในช่วงเช้าของวันที่ 15 นะครับ เราจะเห็นได้ว่าบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ 1014 นะครับ จะพาดลงมาแตะบริเวณภาคเหนือตอนบนเหนือตอนกลางเหนือตอนล่าง อีสานตอนบนอีสานตอนกลางอีสานตอนล่าง โดยจะเน้นภาคทางฝั่งตะวันออกนะครับ จะทำให้บริเวณดังกล่าว มีอากาศเย็นเกิดขึ้นได้ในช่วงเช้าของวันที่ 15 นะครับ และยังมีกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากอินเดียเนปาลปากีสถานศรีลังกา ที่พาดเข้ามาแตะบริเวณภาคเหนือตอนบนนะครับ จะทำให้บริเวณดังกล่าว มีอากาศเย็นถึงหนาวเกิดขึ้นได้ในช่วงเช้าของวันที่ 15 นะครับ ส่วนในช่วงกลางวันก็จะมีแดดจัดนะครับ ในช่วงเย็นของวันที่ 15 เราจะเห็นได้ว่าบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ 1014 ก็ได้ถอยร่นขึ้นไปนะครับ บริเวณประเทศจีนและเวียดนามทางตอนบนนะครับผม ส่วนในช่วงเช้าของที่ 16 นะครับ เราจะเห็นได้ว่าบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ 1014 นะครับ ก็จะถอยเลื่อนขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปแตะบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบน จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นเกิดขึ้นได้ในช่วงเช้าของที่ 16 นะครับ ในช่วงกลางวันก็จะมีแดดจัดในช่วงเย็นของที่ 16 นะครับ บริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ 1014 ก็จะถอยขึ้นไปบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน เวียดนามตอนบน ลาวตอนบน รวมถึงเมียนมาตอนบนนะครับ จะทำให้บริเวณดังกล่าว มีอากาศเย็นเกิดขึ้นได้นะครับ ในช่วงเช้าของที่ 17 นะครับ ส่วนบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ 1014 นะครับ ในช่วงเช้าของที่ 17 ก็จะเลื่อนลงมาแตะบริเวณภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบน จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นเกิดขึ้นได้นะครับ ในช่วงเช้าของที่ 17 ส่วนในช่วงกลางวันก็จะมีแดดจัดนะครับ ในช่วงเย็นของวันที่ 17 นะครับ เราจะเห็นได้ว่าบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ 1014 ก็จะถอยลงมาแตะบริเวณ ประเทศเวียดนามนะครับ รวมถึงประเทศลาว เวียดนามทางตอนกลางถึงตอนล่าง ลาวตอนบนตอนกลางตอนล่าง และประเทศเมียนมาตอนบนนะครับ บริเวณดังกล่าวก็จะมีอากาศเย็นนะครับ ส่วนในช่วงเช้าของที่ 18 นะครับ เราจะเห็นได้ว่าบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ 1014 นะครับ ก็จะถอยลงมาแตะบริเวณภาคเหนือตอนบนเหนือตอนกลางเหนือตอนล่าง อีสานตอนบนบางพื้นที่ อีสานตอนกลางอีสานตอนล่าง จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นเกิดขึ้นได้ในช่วงเช้าของที่ 18 นะครับ ส่วนบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ 1016 พาแตะบริเวณภาคอีสานตอนบน เหนือตอนบนบางพื้นที่ จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นถึงหนาวเกิดขึ้นได้ในช่วงเช้าของที่ 18 นะครับ ในช่วงกลางวันก็จะมีแดดจัด ส่วนในช่วงเย็นของที่ 18 นะครับ เราจะเห็นได้ว่าบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ 1014 พาแตะบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบน จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นเกิดขึ้นได้ในช่วงเย็นของที่ 18 นะครับ ยิ่งดึกอากาศก็จะยิ่งเย็นลง ส่วนในช่วงเช้าวันที่ 19 นะครับ เราจะเห็นได้ว่าบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ 1014 พาแตะบริเวณภาคเหนือตอนบนเหนือตอนกลางเหนือตอนล่าง รวมถึงภาคใต้ตอนบน อีสานตอนบนบางพื้นที่ อีสานตอนกลางอีสานตอนล่าง ภาคกลางภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบน จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นเกิดขึ้นได้ในช่วงเช้าของที่ 19 ส่วนเย็นถึงหนาวนะครับ จะเน้นบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบน จากบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ 1016 นะครับพาแตะ ส่วนในช่วงกลางวันก็จะมีแดดจัดนะครับ เย็นของวันที่ 19 เราจะเห็นได้ว่าบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ 1014 พาแตะบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบน จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นเกิดขึ้นได้ในช่วงเย็นของวันที่ 19 นะครับผม โดยสรุปนะครับ ในระยะนี้นะครับ บริเวณประเทศไทยตอนบนเหนืออีสานกลางตะวันออกใต้นะครับ รวมถึงใต้ตอนบน ในช่วงนี้นะครับจะมีอากาศเย็นเกิดขึ้นได้โดยจะเน้นในช่วงเช้านะครับ อากาศเย็นบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคกลางภาคตะวันออกนะครับ ส่วนอากาศเย็นถึงหนาวจะเน้นบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ส่วนอากาศหนาวถึงหนาวจัดจะเน้นที่บริเวณยอดดอยและยอดภูนะครับของบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือต่อเนื่องเลยนะครับวันที่ 10 ถึง 19 กุมภาพันธ์ 2564 โดยเทียบเคียงโมเดล gfswindy.com กันนะครับผม ต่อไปนะครับเราจะไปดูฝนบริเวณประเทศไทยตอนบนกันนะครับผม โดยจะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ 10 กุมภาพันธ์ 2564 โดยในวันนี้นะครับอาจจะมีฝนหลงเหลือเข้ามานะครับ ที่บริเวณภาคตะวันออกนะครับ บางพื้นที่ โดยจะเน้นที่บริเวณจันทบุรีขลุงตราดนะครับ บริเวณนี้ ในเวลาประมาณ 13 นาฬิกานะครับ เป็นต้นไป ส่วนบริเวณอื่นไม่มีฝนนะครับ 11 ไม่มีฝน 12 ไม่มีฝน 13 ไม่มีฝนนะครับ บริเวณประเทศไทยตอนบน 14 ไม่มีฝน 15 ไม่มีฝน 16 ไม่มีฝนนะครับ ในวันที่ 17 อาจจะมีเมฆมากนะครับ หรืออาจจะมีฝนกระจาย โดยจะเน้นที่บริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกนะครับ บริเวณนี้ เดี๋ยวช่วงใกล้วันนะครับ เราจะมาดูโมเดลกันอีกทีหนึ่งนะครับ และเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะครับของวันที่ 17 จากโมเดลโชว์ให้เริ่มมีฝนนะครับ บริเวณสอยดาวโป่งน้ำร้อนจันทบุรีขลุงตราดนะครับ บริเวณนี้ และเวลาประมาณตีหนึ่งของวันที่ 18 นะครับ จะมีฝนที่บริเวณจันทบุรีขลุงตราดนะครับ บริเวณนี้รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลบางพื้นที่นะครับ สมุทรสาคร สมุทรปราการด้วยนะครับ ในวันที่ 18 นะครับ ก็อาจจะมีฝนนะครับ เวลา 7 นาฬิกานะครับ อาจจะเริ่มมีที่สระแก้วคลองตะเกราคลองหาดสอยดาว จันทบุรีขลุงตราดนะครับ เวลาประมาณ 7 นาฬิกา สระโบสถ์วงเวียนสระแก้วปากช่องนะครับ รวมถึงภาคเหนือบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ บ้านวังใหม่ ปางห้วยไร่ บ้านทาม่อน งาวลำพูนแม่วางนะครับ บริเวณนี้ ต่อไปเวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 18 นะครับ อาจจะมีฝนเข้ามานะครับ ที่บริเวณชัยปราการบ้านแม่อายหลวง เชียงดาว เชียงใหม่ ลำปาง วังชิ้น ลี้ หนองบัว นครสวรรค์ อุทัยธานี สระโบสถ์ หันคา วงเวียนสระแก้ว ปากช่อง พระนครศรีอยุธยา ปราจีนบุรี กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฉะเชิงเทรา ชลบุรี คลองตะเกรา คลองหาดสอยดาว ชลบุรี พัทยา ระยอง แกลง จันทบุรี ขลุงตราดนะครับ เวลาประมาณ 14 นาฬิกานะครับ อาจจะมีฝนที่บริเวณ ชัยปราการ บ้านแม่อายหลวง เชียงดาว พาน พะเยา เชียงใหม่ งาว ปัว พบพระแม่สอดกำแพงเพชรอุ้มผาง ส่วนภาคตะวันออกนะครับ ฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราด พัทยาแกลงคลองตะเกราสอยดาวคลองหาดนะครับบริเวณนี้ เวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 18 นะครับ ส่วนเวลา 19 นาฬิกานะครับ อาจจะมีฝนเข้ามาอีกที่บริเวณ เชียงรายชัยปราการบ้านแม่อายหลวงเชียงดาวพานเชียงคำพะเยาปัว งาวเทศบาลเมืองน่าน 2 บ้านโอย บ้านนาตาโพตากแม่สอดพบพระกำแพงเพชรอุ้มผางนะครับบริเวณนี้ รวมถึงนะครับภาคตะวันออกฉะเชิงเทราชลบุรีคลองตะเกราสอยดาว พัทยาจันทบุรีขลุงตาดนะครับบริเวณนี้ และกลุ่มฝนจะค่อยๆซาลงนะครับ 19 อาจจะมีเข้ามาอีกนะครับผม เวลาประมาณ 8 นาฬิกานะครับ ที่เชียงรายเชียงคำพะเยางาว 2 บ้านโอยแพร่วังชิ้น สระโบสถ์วงเวียนสระแก้วปากช่องพระนครศรีอยุธยาปราจีนบุรีกรุงเทพมหานครฉะเชิงเทรานะครับบริเวณนี้นะครับผม เดี๋ยวใกล้วันนะครับเราจะมาดูโมเดลกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าโมเดลจะเปลี่ยนกันอีกไหมนะครับ แต่ให้ดูเป็นคร่าวๆกันก่อนนะครับ เวลาประมาณ 18 นาฬิกาของวันที่ 19 นะครับเชียงรายเชียงดาวพะเยาเชียงใหม่งาวขุนยวม 2 ลำปาง ส่วนภาคตะวันตกนะครับกำแพงเพชรตากแม่สอดพบพระบ้านคงวิไลอุ้มผางนครสวรรค์ลานสักอุทัยธานีหันคาบริเวณนี้นะครับกาญจนบุรีบางพื้นที่ ขณะนี้โมเดลยังไม่นิ่งนะครับ ขณะนี้ให้เชื่อไปก่อนประมาณ 10-20% เดี๋ยวพอใกล้วันนะครับทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศจะอัปเดตให้ทุกท่านรับชมนะครับในทุกวันเช้าและเย็นนะครับผม ต่อไปเราจะไปดูฝนบริเวณภาคใต้กันนะครับโดยเทียบเคียงโมเดล gfswindy.com ในวันนี้นะครับเวลาประมาณ 13 นาฬิกาอาจจะมีฝนเข้ามาที่กุยบุรีประจวบคีรีขันธ์ทับสแก เป็นฝนแค่เล็กน้อยนะครับไม่ใช่ฝนตกหนักตกหนาอะไร คุระบุรีตะกั่วป่าพังงาภูเก็ตนะครับบางพื้นที่ ส่วนเวลาประมาณ 17 นาฬิกานะครับกลุ่มฝนจะเข้ามาที่คุระบุรีตะกั่วป่าสุราษฎร์ธานีบ้านนาสารพังงากระบี่ภูเก็ตทุ่งใหญ่ เป็นฝนเล็กน้อยนะครับในช่วงนี้ และกลุ่มฝนจะค่อยๆซาลง เที่ยงคืนคืนของวันที่ 10 ต่อเช้าวันที่ 11 ไม่มีฝน ใครที่จะออกกรีดยางสามารถออกกรีดยางได้ในทุกพื้นที่ 11 กุมภาพันธ์ เวลา 21 นาฬิกาอาจจะมีฝนเข้ามาที่พังงาทุ่งใหญ่กระบี่ภูเก็ต บ้านศาลาด่านเป็นฝนเล็กน้อยนะครับ ส่วนเที่ยงคืน คืนของที่ 11 ต่อเช้าวันที่ 12 อาจจะมีฝนเล็กน้อยนะครับ ที่บริเวณตะกั่วป่าพังงาคุระบุรีกระบี่ บริเวณนี้นะครับ ส่วนพื้นที่อื่นไม่มีฝนใครที่จะออกกรีดยางสามารถออกกรีดยางได้นะครับ ยกเว้นบริเวณที่เอ่ยมาแล้ว ส่วนในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 เวลาประมาณ 18 นาฬิกาจะมีฝนที่บริเวณบ้านนาสารกระบี่ทุ่งใหญ่ นครศรีธรรมราชชะอวด บ้านศาลาด่านตรังพัทลุง บ้านคีรีวงศ์หาดใหญ่สงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับ เป็นฝนเล็กน้อยแค่บางพื้นที่เท่านั้นนะครับ และกลุ่มฝนจะค่อยๆซาลงประมาณ 20-21 นาฬิกา เที่ยงคืนคืนของที่ 12 ต่อเช้าวันที่ 13 ไม่มีฝนนะครับบริเวณภาคใต้ ใครที่จะออกกรีดยางสามารถออกกรีดยางได้ 13 ไม่มีฝนคืนของวันที่ 13 สามารถออกกรีดยางได้ 14 ไม่มีฝนคืนวันที่ 14 สามารถออกกรีดยางได้ 15 ไม่มีฝนคืนของที่ 15 สามารถออกกรีดยางได้ 16 ไม่มีฝนนะครับ ออกกรีดยางได้ 17 ไม่มีฝนออกกรีดยางได้ ส่วนในวันที่ 18 นะครับ อาจจะมีฝนเวลาประมาณ 16 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ โดยจะเน้นที่บริเวณเพชรบุรีหัวหินประจวบคีรีขันธ์ทับสแกบางสะพานน้อยนะครับ แค่บางพื้นที่เท่านั้น และกลุ่มฝนจะค่อยๆซาลงประมาณ 21-22 นาฬิกา ส่วนเที่ยงคืนนะครับ ก็ยังจะมีหลงเหลือนะครับ เที่ยงคืนนะครับ ที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์บางสะพานน้อยนะครับ ของวันที่ 18 ต่อเช้าวันที่ 19 ใครที่จะออกกรีดยางบริเวณนี้ขอให้งดการกรีดยางไว้ก่อนนะครับ ส่วนในวันที่ 19 บริเวณภาคใต้ไม่มีฝนนะครับ ใครที่จะออกกรีดยางสามารถออกกรีดยางได้ในทุกพื้นที่ ต่อไปนะครับจะเป็นพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 โดยคาดหมายลักษณะอากาศ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ในขณะนี้มีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน และในขณะที่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกได้เคลื่อนผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบนไปแล้วนะครับทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศหนาวเย็นลงนะครับ โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง 4-6 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะครับ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้ภาคใต้มีฝนตกบางแห่งในระยะนี้ ส่วนฝุ่นละอองและหมอกควันขนาดเล็กนะครับในระยะนี้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับและลมกระโชกแรงในบางแห่งบริเวณประเทศไทยตอนบนจึงทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันมีลดน้อยลง พยากรณ์อากาศ 6 โมงเช้าวันนี้จนถึง 6 โมงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 10-19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 27-32 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศจะหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 3-10 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศจะเย็นถึงหนาวอุณหภูมิจะลดลงอีก 4-6 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด อุณหภูมิต่ำสุด 13-18 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 26-32 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศจะหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 8-15 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศจะเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้าโดยอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20% ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพร อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงาและภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออก พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 22-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-32 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลสุขภาพ เนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงไวด้วยนะครับผม
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ